สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับนะฮะ รายการนะฮะพระขุนแผนแสนล้านรุ่นหัวใจขุนแผนนะครับ รุ่นนี้ร่วมบูรณะนะครับนะสีองค์หลวงปู่นะครับหน้าธรรมอุทยานนะครับนะปรับปรุงนะฮะบูรณะให้เป็นสีทองทั้งองค์พี่ชายนะครับ รุ่นนี้ก็นะฮะออกที่นะธรรมอุทยานนะพี่ชายนะออกที่ธรรมอุทยานนะครับบอกเลยห้ามพลาดพี่ชายนะครับ นี่ฮะสำหรับรุ่นหัวใจขุนแผนครับ วันนี้มีมาอัปเดตนิดหน่อยฮะนี่นี่ร่วมบูรณะรูปเหมือนนะครับนะหน้าอุทยานนะครับ มารายการแรกกันเลยนะครับพี่ชายนะครับ รายการแรกขอนำเสนอที่ ฟ้าบารมีนะครับ เนื้อฟ้ามหาบารมีปิดทองนะครับนะฮะ นี่ฮะเหลือเพียงเท่านี้แล้วนะพี่นะ นี่ฮะเหลือเพียงที่ผมอัปเดตแล้วครับใกล้หมดแล้วนะครับ เลข code number หมายเลขสี่สิบสามครับ รายการนี้เนื้อฟ้ามหาบารมีนี่ฮะดูลายมือหลวงปู่พี่นะฮะสวยๆเลยนี่ฮะรายการนี้แบ่งปันราคาเดิมครับนะสามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่หนึ่งฮะ รายการที่สองครับมาเป็นเนื้อน้ำตาลมหานิยมปิดทองครับนี่ ดูความคมความชัดนะพี่นะ ความคมมวลสาร นะฮะรายการนี้รายการที่สองเลข code number หมายเลขสิบสี่ฮะ นี่ฮะสวยๆครับนะราคาเดียวกันพี่ชายนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สอง รายการที่สามครับรายการนี้นะครับปิดทองเหมือนกันครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อดำกากยายักษ์นะฮะ เลข code number หมายเลขหนึ่งสองศูนย์ฮะดูความคมครับพี่ นี่ฮะ รายการนี้ก็สามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่สาม รายการที่สี่ครับนี่ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อชมพูผงพลายนะครับรายการที่สี่เป็นเนื้อชมพูผงพลายครับ นี่ครับพี่ เลข code number นะครับหนึ่งหนึ่งนะฮะ อีกเลขนึงผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับไม่กล้าแกะออกพี่ชายนะฮะ นี่ฮะ สวยๆครับนะเนื้อผงชมพูพลายนะรายการที่สี่นะครับสามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการนี้เป็นเนื้อฟ้ามหาบารมีนี่ฮะ เนื้อฟ้ามหาบารมีลงน้ำทองนะครับ เนื้อฟ้ามหาบารมีลงน้ำทองเลข code number หนึ่งสี่หกครับ นี่ฮะ สวยๆ รายการนี้แบ่งไปพี่อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายนะครับรายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกครับรายการนี้เป็นเนื้อน้ำตาลมหานิยมนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานครับรายการนี้แบ่งปันพี่อยู่แค่สี่ร้อยบาทพร้อมจะส่งฮะ แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทพร้อมจะส่งครับรายการที่หกนะครับ <coughs> รายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อดำกากยายักษ์ลงน้ำทองครับ เนื้อดำกากยายักษ์ลงน้ำทองครับเลข code number หนึ่งศูนย์หนึ่งฮะ เลข code number หนึ่งศูนย์หนึ่งครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับรายการนี้โรยพลอยเสกฮะเลข code number หนึ่งเจ็ดหกครับรายการนี้เป็นเนื้อน้ำตาลมหานิยมโรยพลอยเสกเลข code number หนึ่งเจ็ดหกครับรายการที่แปดครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับรายการที่เก้ารายการนี้เป็นเนื้อฟ้ามหาบารมีโรยพลอยเสกเลข code number หมายเลขแปดสิบสามครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับนะ รายการที่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อดำกากยายักษ์คุกว่านเลข code number เจ็ดเจ็ดสองครับ เลข code number เจ็ดเจ็ดสองครับรายการนี้สองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับ รายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อดำกากยายักษ์เลข code number สามหกศูนย์ สามหกศูนย์ครับรายการนี้ก็สองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบเอ็ดฮะ รายการที่สิบสองเลข code number หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับนะสิบสอง หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับรายการนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับรุ่นนี้ออกที่ธรรมอุทยานนะพี่นะเก็บได้รีบเก็บนะครับเหลือไม่มากแล้วนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการนี้เป็นเนื้อ ไปพี่แนนดูให้นะครับ เนื้อขาวดอกรักนะครับนี่ฮะเนื้อขาวดอกรักโรยผงตะไบทองพุทธคุณนะนี่แบงค์เสกฮะ เลข code number หมายเลขหนึ่งสองห้าครับเลข code number หมายเลขหนึ่งสองห้าครับรายการที่สิบสามนะครับแบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับโรยพลอยเสกเอ้ยโรยตะไบนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับนะเป็นรายการที่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อผงชมพูพายโรยแบงค์เสกโรยผงตะไบทองนะฮะเลข code number หมายเลขหกสิบสามรวมกันได้เก้าครับ นะรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันพี่ชายรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อฟ้ามหาบารมีคลุกว่านเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่หนึ่งครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบหกรายการนี้เป็นเนื้อขาวมะลิศอกซ้อนนะฮะเลขค้นเบอร์สองสาม ห้านะครับสองสามห้าครับรายการนี้สองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อผงพลายชมพูเนี่ยฮะเลขโค้ดเบอร์ห้าเก้าสองเลขโค้ดเบอร์เก้าห้าสองเนี่ยฮะพี่ดูครับเป็นงานพุทธศิลป์ เนี่ยฮะลงตัวนะความสวยความนูนชัดเจนพี่ชายรายการนี้เอาไปเพียงแค่สองร้อยบาทครับพี่ชายนะฮะรายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการสุดท้ายนะครับเป็นรายการที่ ยี่สิบครับรายการที่ยี่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อ ฟ้ามหาบารมีคุกว่านนะฮะ เลขโค้ดเบอร์เจ็ดสิบสองเลขโค้ดเบอร์เจ็ดสิบสองรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะรายการที่สิบแปดนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็มีมาให้พี่สิบแปดรายการนะครับลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ